หลังจากที่ได้ยินคลิปเสียงเมื่อสักครู่นะครับเป็นไงกันบ้างครับ เสียงค่อนข้างกังวานเลยนะครับตัวนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ Arowana นะครับ เป็นหนังบองโก้นะครับสองไซส์นะครับ เป็นขนาด เจ็ด นิ้วกับ แปด นิ้วนะครับ พร้อมขาตั้งเหล็กอย่างดีนะครับ ขาตั้งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ แข็งแรงเลย นี่ฮะ แล้วก็สามารถถอดหัวได้นะครับ แล้วก็ล็อกหัว แล้วก็หมุนล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานกีฬาสีหรือว่าใช้งานเวทีต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากมาลองฟังเสียงตัวจริงก็สามารถมาลองตีที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถรับฟังคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้ ตัดสินใจได้เลย แล้วก็จะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ในประเภทของ Percussion นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามสินค้าในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ